ผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิง
อ้าวสวยแล้วกู
ป้า
ที่กูตัดเมื่อกี้ก็ไม่ใช่สะดือมึงสิเนี่ยเหรอ
อ้าวเฮ้ย
มาเฮียแล้วอะไรเยี่ยวมึงคะเนี่ย
มาแล้วเดี๋ยวนี้หารีบหาเอามาต่อเร็ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงแบ่งให้ครึ่งแขน แขนหนูนะลูกเอ้ย
แหมมึงนี่เยอะเลย
แหมมาปีหน้าเนาะ
ทำไม
ลุงทิพย์ออกมาปั๊บนั่งเตียงแล้วนั่งอย่างนี้เนาะ
ทะลึ่ง
โอ้ยอุ้ยเมียงคำ
แหมมึง
เอาอย่าไปจับเด็กหงายท้อง
ทำไมเล่า
เดี๋ยวมันกินไก่
นี่ลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกหมา ป้าบอเธอนี่มีผัวอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เอาโอ้โหเดี๋ยวมันตบปากเลย
ไม่ใช่
บ้าไปแล้วอีนั่นน่ะน้องไอ้นี่ไอ้นี่น่ะพี่นั่นเออ
อ้าวจริงๆเหรอ
เออมั่ว
อ้าว เป็นพี่น้องกัน
พี่น้อง
เดี๋ยวนี้เธอชื่ออะไรจ๊ะ
เออฉันชื่อแพรวจ้ะ
แพรวแล้วเนี่ย
แพร
โอ้ฟังไม่รู้เรื่องชื่ออะไร
แพร
โอ้โห
น้องชื่ออีแพรว
รู้แล้ว
พี่ชื่อไอ้เผือก
เออ
พ่อชื่อตะพุดตูดแคบแม่ชื่อเยสีเสียแหบ
พอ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  นี่แล้วไปยังไงมายังไงกันโถแล้วผัวแล้วผัวแล้วผัวเธอไปไหนฮะ
อ๋อ ผัวผัวมันตาย
อ้าวผัวตาย
ครับ
โอ้น่าสงสารไหมคุณ
เออก็อยู่ดีไม่ชอบ
ทำไม
สิบสี่แต้มสองเด้งเสือไม่อยู่เรียกหกมาตายเลย
การพนันขึ้นสมอง
ก็ตัวไม่เหลือสามคืนก็เพราะอีตายหกแต้มนี่
แล้วแล้วผัวอยู่ไหนแน่
ผัวตายผัวตาย
อ้าวตายตายจริงๆเหรอ
เอ๊ะโกหกได้อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วจะไปไหนกันเนี่ยฮะ
โอ้ไม่ใช่กระจอกเนี่ยเป็นคนใช้ของทหารในเมือง
อ๋อเหรอ
มีปัญหากับเขาโดนเขาไล่ออกมา
อ๋อ
จะกลับบ้าน
อยู่ที่ไหนล่ะ
อุตรดิตถ์
อ๋อไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ใช่คนกระจอกที่บ้านน่ะนาสามร้อยไร่
โอ้โหเป็นคนมีฐานะเนี่ย
เอ อ กลับไปบ้านเรียบร้อยเลย
อะไรเรียบร้อย
น้ำไม่เหลือเลย
อ้าวทำไมนาไปไหน
น้ำท่วมนา
แล้วตัวนั้นแล้วทำไม
ลืมมัดนาไว้กับต้นไม้
แล้วยังไง
นาลอยไปกับน้ำหมดเลย
โอ้พูดกับแกที่ทำให้ปวดหัวนี่เผือก
เหลือเลยเลยไม่มีที่ไป
ไม่มีที่ไป
ครับ
นี่ฉันเป็นใครรู้ไหม
อ้าวหมอตำแย่ จะมาจู้ทำไมไม่ใช่จิ้งจก
อันนี้จะไปบอกใครนะมันจำเป็นต้องช่วยกัน
แก แต่เป็นใคร
ฉันเป็นเจ้า
ฮะ
ฉันเป็นเจ้า
เป็นเจ้าโอ้โหอีแพ้วอีแพ้วข้างล่างเจ้า
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพรวตามตัวตามสบายแพรว
เจ้า ขอโทษขอโทษ ใครจะไปรู้เราว่าเจ้าวัดป่างิ้วทำคลอดเป็นนะฮะ
บอกว่าอย่าพูดเอ๊ะอายเขาคดีมันอายเขาตายหาเลย
แกหรือเปล่าที่บางวันเดินไปเล่นในวัดแล้วถือก๋วยเตี๋ยวมาเจ็ดถ้วยอ่ะ
มึงแบ่งไปสี่ ทะลึ่ง นี่ฉันแนะนำกษัตริย์เทพเทพิน
โอ้
ถ้าไม่มีที่ไปไปอยู่กับฉัน
อืมพวกผมเด็กบ้านนอกไปอยู่กับเจ้าไปทำอะไร
ไม่เป็นไรต่อไปนี้ ไปเป็นรั้วของชาติ
ฮะ
ไปเป็นรั้วของชาติ
พระเจริญพรเชิญไปคนเดียวเถอะ
อ้าวทำไมไม่อยากได้อย่างนี้
เป็นคนกูก็จะตายอยู่แล้ว หายไปไปเป็นรัว
ทำไม
ไปยืนให้ตำแย่แย่หูออกจมูกออกปากดีไม่ดีหมาเดินมาเยี่ยวรถอีกครับ
โอ้ปัญญาอ่อนรั้วของชาติหมายถึงเป็นทหาร
ก็ต้องมียศสิ
ประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้วไง
ต้องมียศสิ
มียศแน่ต่อไปนี้ชื่อเผื่อนะ
เออเออ เออ
ต่อไปนี้ยศคือ
คือคือคือ
ขุนทะลวง
ขุนทะลวง
ทะลึ่งไล่
ทะลึ่งไล่
กระโดดแทง
กระโดดแทง
อริท้อ
กะหรี่แทง
เฮ้ย อริท้อ
อันเล็กท้อ
อริแปลว่าศัตรูท้อ
ครับครับครับและนู่นไหนอีนู่นไหนนู่นไหน
ส่วนแพรวเพื่อลืมอดีตให้ลืมความทุกข์ต่อไปมีความสุข ฉันจะแต่งตั้งเธอเป็นแม่ห้ามนางห่วง ใครจะยุ่งเกี่ยวไม่ได้และเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วย
โอ้โห อยู่ดีๆมึงก็ได้เป็นไม่หามหามน้ำหามห่วง
แม่ห้าม
มึงใหญ่กูมากนะมึงไม่หามหามหามห่วง
จะพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดแม่ห้ามนางหวง
โอ้มึงเป็นไม่หามหามหามห่วง
เฮ้ยเป็นไม่หามนาง
ว้าย
มึงจะทำให้กูเผลอ
ไปกลับเมืองกันเถอะไม่หามหามห่วงไปไปไปงั้นนำหน้าไปก่อนนะ
ไปฉันจะพาไปอยู่ในเมือง